แม่ หนูว่ากับข้าวฝีมือแม่ไม่อร่อยแน่เลย ไม่เห็นจะมีลูกค้าเข้ามากินเลยอะ
โอ๊ยไอ้เรื่องปากเสีย ฉันขายกับข้าวมาเป็นสิบสิบปี ลูกค้าเขาชมแม่ทั้งนั้นแหละ ว่าฉันน่ะทำกับข้าว อร่อย
<laughs> ถ้าอร่อยจริงนั่นนะแม่ ไหนลูกค้าแม่อยู่ไหน ไหนลูกค้าแม่สักคน ไม่เห็นจะมีเลย
คงช่วงเทศกาลมั้ง เขาก็เลยอยู่บ้าน ทำกับข้าวกินที่บ้านเองอะ
ไม่จริงอะหนูว่านะ แม่ทำกับข้าวไม่อร่อย
หืมแกทำกับข้าวอร่อยกว่าฉันว่างั้น ทำเองปะ
แม่ ระดับหนูเนี่ยนะ ไม่ทำ แต่หนูอะ มีแผน
แผน อะไรของแก
ก็แผนนี้เรียกว่าแผนการ อัพเวลให้กับร้านของเราอย่างนี้นะจ๊ะแม่
โอ้ยนางอันปานแกจะต้องมาอัพมาเพิ่มอะไรรูออกจะเต็มร้านแกไม่เห็นเหรอหนูวิ่งกันเพ่นพ่านแล้ว รูมีเยอะแล้วไม่ต้องเพิ่ม
แม่ up value value ไม่ใช่รู value value ที่แปลว่าการเพิ่มมูลค่าให้กับร้านของเรายังไง
อ๋อ <laughs> แกพูดภาษาไทยซะก็จบ ฉันไม่ได้มีผัวฝรั่งนะยะจะได้แปลที่แกพูดเข้าใจอ่ะโอ้ย ว่าแต่แกจะเพิ่มมูลค่าไงเหรอ แกไม่ต้องอ้อมค้อมเลยปะพูดมาเลยตรงๆ แม่ยิ่งไม่เข้าใจอยู่ด้วย
แม่ รอดูได้เลย
ให้ดูอะไรวะ นี่แกคิดอะไรของแกเนี่ย บอกแม่มาซีบอกแม่มาก่อน อะไร
ข้ามาเร็ว
ให้โทรศัพท์ให้โทรศัพท์เดี๋ยวก่อนบอกแม่ก่อนแม่อยากรู้ ว่าไง
สั่งอาหารหน่อยครับ
รอดู
ฮะ
โอเค สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
ผมเอาเป็น ข้าวผัดหมูไข่ดาวแล้วกันครับ
ค่ะ
ส่วนผมก็ ข้าวไข่เจียวหมูสับครับ
ข้าวไข่เจียวหมูสับนะคะ
ครับ
รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะรีบไปทำให้เลยค่ะ แม่ ข้าวผัดหมูไข่ดาว ข้าวไข่เจียวหมูสับ จัดการ
เอ้า แล้วมันจะแตกต่างกันยังไงอะสุดท้ายแม่ก็ต้องเป็นคนทำอยู่ดีอะ
โอ้แม่ทำน่ะถูกต้องแล้วในร้านเนี่ยแม่ทำกับข้าวอร่อยที่สุดแล้วไปไปแม่
ไอ้เรื่องทำกับข้าวอร่อยอะ มันก็จริงอะ
จริงๆ
แต่ทำไมแกไม่ไปทำเองอะ
ก็แม่เป็นคนทำนะถูกแล้วหนูทำกับข้าวไม่เป็นเฮ้ย อ่ะ หนูแม่รอดู
โอ๊
value
ย
value ท่องไว้ value
ลูลูลาล่าอะไรของแกล่ะ
ไปทำก่อนแล้วเดี๋ยวลูกค้ารอนานนะแม่
รู้จักแต่ลูล่าด้วยอ่ะนี่แล้วแกจะให้ฉันทำยังไงขาฉันเจ็บซะขนาดเนี้ย
รอได้
ฮะ
หนูรอได้ แต่ลูกค้ารอไม่ได้แม่รีบๆไปทำก่อนเร็ว
โอ๊ย เออ ทำเองก็ได้วะ
กูอิ่มละ ไปเก็บตังค์ เก็บตังค์เก็บเงินด้วยครับ
ได้ค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ขออนุญาตทวนรายการอาหารนะคะ มีข้าวผัดหมู ข้าวไข่เจียวหมูสับนะคะ
ใช่แล้วครับ
ทั้งหมด 4,500 บาทค่ะ
ฮะ นี่คุณจะบอกผมว่าข้าวผัดหมูไข่ดาวกับข้าวไข่เจียวหมูสับแค่เนี้ย 4,500 เลยเหรอครับ
ใช่ ราคาเนี้ยเวอร์ไปหรือเปล่า
ไม่เวอร์ไปหรอกค่ะ ข้าวของเรานะคะเป็นข้าวพันธุ์ดีคัดเมล็ดนำเข้าจากบราซิล ส่วนหมูนะคะเป็นหมูขุนพันธุ์ดีใช้เวลา 35 ปีถึงจะเอามาทำอาหารค่ะเนื้อนี่นะแน่นปักปักปักเลย ส่วนไข่นะคะคุณลูกค้าได้จากแม่ไก่ที่ได้รับการปรับเปลี่ยนพันธุกรรมแล้วจากองค์การนาซา ดังนั้นเนี่ยไข่ของเราจะเป็นไข่คุณภาพดีเนี่ยที่กำลังทานอยู่เนี่ยจะเจริญเติบโตไปเป็นลูกเจี๊ยบอัจฉริยะเลยนะคะ คุณภาพดีมากเลยค่ะทุกอย่าง
ผมไม่เชื่อ ไม่ต้องมาหลอกกันเลย ใช่
<laughs> ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ทั้งสองคนกินหมดแล้วเนาะ จ่ายเงินมาค่ะ
แล้วถ้า พวกผมไม่จ่ายล่ะ
ถ้าไม่จ่ายฉันก็จะแจ้งตำรวจแม่โทรศัพท์
ได้ จ่ายก็จ่าย จ่ายก็จ่าย จ่ายก็จ่าย200ก่อน จ่ายก็จ่าย
ขอตรวจสอบ ถูกต้องค่ะ ยืนยัน
คอยดูนะ ผมจะไปประจานบนโซเชียล ว่าไม่ต้องมากินร้านนี้อีก
ใช่ ต่อไปอ่ะ ไม่มีใครมาอีก ไข่นาทรงนาซาอะไร ไม่เคยเห็นนะ
มึงคิดดูนะ หมู 35 ปี แก่กว่าแม่กูอีก แม่กูยังแค่ 30 เลย กูยัง18 เองอ่ะ ดูดิ
ไปกันเถอะ
บ้าหรือเปล่า เสียลม
อะไรก็ไม่รู้ นึกว่าอยู่ดาวพลูโต
ขอบคุณที่มาใช้บริการนะคะ บ๊ายบาย โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
นางอันปัน เนี่ยเหรอวิธีเพิ่มมูลค่าของแก
ใช่แล้วแม่ วิธีการเพิ่มแรงให้กับร้านของเรายังไงล่ะคะ
แกเอาสมองส่วนไหนคิดฮะแล้วถ้าลูกค้าเขาไปลงโซเชียลอ่ะใครจะมากินข้าวร้านฉันร้านฉันก็เจ๊งพอดีดิ
แม่ ห้ามลูกค้าไปลงโซเชียลนะ อาจจะมีคนรู้จักร้านเรามากขึ้นก็ได้นะ ถ้าร้านเราดังขึ้นมาแล้วก็ วันหนึ่งแม่ วันหนึ่ง แค่โต๊ะเดียวก็เกินพอ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ หนูเชื่อว่าจะต้องมีคนหลงเข้ามาอย่างแน่นอน
โอ้ my god นี่ใครสั่งใครสอนแก หรือว่าฉันเอา อ๋อ ฉันคงเอาไข่นาซาให้แกกินสินะแกถึงออกมาสภาพนี้อ่ะโหนางลูกได้ดังสมใจแกแน่ละ ไข่นาซาหมู35 ปี โอ้ ข้าวคัดจากบราซิลอีก